อันนี้สรุป สรุปแล้วหลัง หลังนี้คือแกมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าไม่ต้องเสียค่าเช่านะครับเพราะว่าถ้าอยู่บนพื้นดิน ก็ต้องเสียค่าเช่าให้กับเจ้าของที่ดินเดือนละสองร้อยห้าสิบ หลังนี้ก็คือแกมาอยู่บนตอหม้อนี้ก็คือ ไม่ต้องเสียค่าเช่า โอเคนะครับ อันนี้หลายหลังเนี่ย ก็ทรุดโทรมมากแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ให้ใหม่ทั้งหมดอ่ะ เอ่อบ้านเขาจะไม่มี สังเกตบ้านเขาจะไม่มีประตู บ้านหลังที่เราทำหลังแรกเป็นบ้านหลังแรกที่มีประตูให้เขาดูครับเขาจะไม่มีประตูหน้าต่างก็จะไม่มีที่ปิด หลังนี้ก็พังแล้วอันนี้อยู่กี่คนนะหลังนี้ อยู่อยู่กี่คนนะ สี่ห้า หกคน หกคนแต่ว่าพังหมดแล้วเนาะ เนี่ยพังหมดแล้วฝาบ้าน ฝาบ้าน อย่างพังหมดแล้ว เนี่ยเขาจะเอา ก็เก็บเก็บมาจากบ่อขยะครับพวกพลาสติกพวกอะไรมามุงหลังคา โซลาร์เซลล์ก็เป็นที่เราเอามาให้ทั้งนั้นเลยครับ อ้าวคุณยาย สวัสดีจ้ะ บ้านเขาจะเป็นแนวนี้ สภาพ ก็บ้านส่วนใหญ่เขาทำจากจากขยะ นี่ครับก็จะเป็นฟิล พลาสติกพวกใบที่อะไรนะที่หาเสียงกัน จะทำจากพลาสติกทำจาก คือทุกอย่างก็มาจากบ่อขยะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ทุกอย่างก็ได้มาจากที่คนทิ้งหมดเลยครับ จะพาดู บ้านทั้งหลังก็จะเป็น บ้านทั้งหลังก็มาจากขยะทั้งหมด น่าสงสารมาก โอ้มีตัวเล็กตัวเล็กอยู่ด้วย โอ้มีแมวก็มี สวัสดีครับ <laughs> อยู่กันกี่คน อ๋อลูกหรือหลานอ่ะ เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ดูทุกอย่าง เฮ้ยคนนี้น่าทำ ทุกอย่างทุกอย่างมาจากขยะ ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ อืมเหลือตัวเล็ก <laughs> อยู่กี่คน สองคนเหรอ อ๋อมีอีกมีอีก <laughs> คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง โอเค อุ้ยหลังนี้น่าทำ นี่ก็เนี่ยครับก็ เดี๋ยวพาดูเราวันนี้ได้ เสร็จจริงๆนะหลังหลังเดียวแต่ว่าขึ้นโครงไว้ไว้อีกหลายหลังอยู่ครับ อันนี้ที่ดูติแกมานั่งเฝ้าบ้านแกก็คือแก สามีป่วยหนักก็ไม่มีรายได้อะไรเลยเนี่ยเขามานั่งเฝ้าเฝ้าบ้านตั้งแต่เช้าแล้ว ก็จะเสร็จแล้วหลังหลังแรก นี่ทีมงานกินข้าวเที่ยงเป็นข้าวเย็น <laughs> เนี่ย นี่ก็กำลังทำอีกหลังนี้อันนี้คนเยอะ เฮ้ย อ่ะ กองไม้ ก็เขาก็ดีใจมากครับปกติหลังคาเขาก็เป็นพลาสติก เป็นขยะที่เอามามุงหลังคา นี่เขาก็ เราซื้อสังกะสีให้เขาดีใจมาก นี่อีกหลัง กำลังทำ เนี่ยอะไร เขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยเนี่ยนี่บ้านเดิมนี่รื้อรื้อออก อันนี้บ้านใหม่ต้องทำให้เสร็จวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ได้นอน เนี่ยนี่บ้านเดิมนี่บ้านใหม่ ก็กำลังช่วยกันทำ เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดินดูบ้าน บ้านเขาก็ทำจากขยะทั้งหมดครับ เนี่ย ตู้เย็นบ้านทุกบ้านไม่มีประตู ใช้ขยะทำทั้งหมด เนี่ยถังน้ำถังน้ำก็เอาตู้เย็นเก่ามาทำ เนี่ยบ้านเขาไม่มีประตูนะครับไม่มีประตู เยอะอยู่เป็นก็เกือบ เยอะมากครับเกือบร้อย ฝั่งนู้นก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ทำไปเรื่อยๆสักน่าจะได้สักร้อยหลัง อยู่กัน ชุมชน มีผู้ป่วยติดเตียงด้วยคนหนึ่งน่าสงสารมาก เขาก็ไม่ค่อยมีเงินกันเนี่ยเขา เนี่ยเขาอยู่กันอย่างเงี้ยอยู่กันเป็นชุมชน ใช้แผ่นพลาสติกใช้ขยะทั้งหมดทำบ้าน เจอมีคุณตาผู้ป่วยติดเตียงด้วยอยู่คนหนึ่ง นี่ครับก็จะใช้แผ่นพลาสติกแบบนี้ แปะ เอาป้ายโฆษณาป้ายหาเสียง มาทำ ดูห้องน้ำ <laughs> ตอนแรก <laughs> ผมจะนอนในนี้ก็เลยเปลี่ยนใจไม่นอนละ นอนนอนไม่ไหว ลำบากเกิน กลางคืนไม่มีไฟไม่มีน้ำ นี่คุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียง เนี่ยเขาใช้ผ้าใบสร้างบ้านแบบนี้ สวัสดีครับผม เนี่ยหลังหลังนี้อยู่สองคน อยู่สองคน นี่ครับเขาก็ พลาสติกเอาพลาสติกทำอย่างเงี้ย น่าสงสารครับหน้าต่างก็ใช้แบบนี้ทำอ่ะ ก็อาชีพเขาก็เก็บขยะขายครับเขาเนี่ย เก็บขวด เก็บขวดแบบเนี้ยพลาสติกขายนี่อาชีพเขา อยู่กันเยอะเลยครับเนี่ยนู่นเป็นบ้านเนี่ยนู่นเป็นชุมชน น่าสงสาร ครับ แล้วอากาศก็ อากาศก็เป็นพิษมาก เนี่ยหลังนี้นอนสองคน พาชมพาชม อยู่กันเยอะครับ จะอยู่กันอย่างเงี้ย ลำบาก ครับทุกอย่างทุกอย่างทำจากขยะ จะเป็นแบบนี้ อืม ขี้เกียจเดินแล้วครับ <laughs> กลับกลับ นี่ผมผมมาถังน้ำมาให้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้อยู่กันกี่คนเนี่ย เนี่ย นี่ ถังน้ำ กี่คนนะ สิบหลังเนี้ย อ๋อสี่อ๋อใครช่วยหน่อยสี่ หลังนี้อยู่สี่คน ก็จะ ล้อยาง ก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่ครับเขาจะเอาล้อยางก็เก็บทุกอย่างเป็นขยะ เอาขยะมาทำบ้าน น่าสงสาร หลังนู้นผมเดือนที่แล้วผมเอาเงินน่าจะสองเดือนแล้วผมเอาเงินให้สามพันเนาะแกก็เลยมาสร้างบ้านใหม่แต่ก่อนลำบากกว่านี้นะครับ หลังเนี้ย สีสันสวยมาก แล้วก็โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาก็ที่เราเอามาให้ครับ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยมีไฟฟ้าใช้แล้ว ลุงเก็บผักในคลอง มีคนเยอะมีเป็นร้อยครอบครัวเลยครับ ก็ดูหาเงินได้ เด็ก อืม วันนี้ก็วิ่งหาซื้อของกันทั้งวัน วันนี้วันจันทร์นะ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ อ้าว ตก ตกลง มียายังไม่มียากิน นี่ดูนี่ปวดแขนไม่ไปหาหมอ ล้มเนี่ยล้มหักหรือเปล่าไม่รู้ ดูสิลูกสาวเหรอลูกสาว เนี่ยลูกสาวใช่ไหม อ๋อไม่ยังไม่ผ่าตัดสวัสดีครับ
လာလိုက်ဝါဒီလာ
สวัสดีครับ
ဝါဒီကလာလေ
<laughs> ผมผมเห็นตั้งแต่คลอดใหม่ๆเลยนะคนนี้เห็นตั้งแต่หลายปีละ เห็นตั้งแต่คลอดใหม่นี่กี่ปีไอ้สี่สี่ขวบป่ะ กี่ขวบสาม สามละสามขวบสองเหรออืมเห็นตั้งแต่เล็กๆเลย ยังไม่ผ่าตัดอีก นี่สิ ยังไม่ผ่าตัดอีกอืม
လာလေလာလေလာလာမတဘောရလာဝါဒီလာလေ
<laughs> ไปโรงเรียนหรือยังเนี่ยยังไม่ไป เอาเอาให้เสร็จนะไม่มีที่บ้านอยู่นะวันนี้ต้องเอาให้เสร็จ <laughs> นี่ประตูหน้าต่างแล้วฝั่งโน้น อันนี้ผมเดินพาเดินแค่เสี้ยวหนึ่งนะ มีมีบ้านเยอะมาก มีกองไม้ที่ซื้อมารถหนึ่งแล้วก็แผ่นพื้น เขาค่อยๆทำไปวันละหลังสองหลัง วันนี้ช้าเพราะว่าเรา เรายังไม่รู้บ้านจะไปส่งไหนก็ <laughs> เนี่ยน่าสงสารครับเขามารอบ้านเขามีความสุขมากเพราะว่า แฟนก็ทำงานไม่ได้ไม่มีรายได้ หลังแรกดู เนี่ยเจ้าเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านที่เราจะสร้างให้ก็มานั่งรอ ทั้งวันเลยครับ แล้วก็เป็น ช่วยคน อย่างน้อยก็มีบ้านที่ หลังคาไม่รั่ว แล้วก็บอกเป็นเป็นบ้านหลังแรกที่มีประตู <laughs> บ้านที่นี่ไม่มีประตู โอเคนะครับไปแล้วครับ